สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำโทร 02-348-3333-5 นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์เดินทางมายังกกต.เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีเคยยื่นเรื่องร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบคุณสมบัติการเป็นสวของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภา นายภัทรพงศ์บอกว่ากรณีขอให้ตรวจสอบแพทย์หญิงเกศกมลตนมองว่าการที่เขามาสมัครสวน่าจะผิดกฎหมายตนได้ยื่นเรื่องตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 จะครบ 3 เดือนแล้วแต่กกต.กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆซึ่งเรื่องนี้ไม่มีความซับซ้อนใดๆตนทั้งเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลากับนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.และวันนี้ 27 กันยายนตนได้นำปริญญาบัตรจำลองจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้ซึ่งเป็นปริญญาบัตรที่แพทย์หญิงเกศกมลนำไปโชว์ต่อสื่อมวลชนและปริญญาบัตรดังกล่าวยังไปปรากฏอยู่ในใบสว3จึงอยากนำมาให้นายแสวงเพื่อจะได้ระลึกว่าปริญญาใบนี้ที่เป็นข้อกังขาของคนไทยทั้งประเทศว่ามีคุณสมบัติใช้ได้อย่างไรหน่วยงานราชการไทยได้รับรองหรือไม่แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ค่าปริญญาบัตรใบนี้แต่อย่างใดนอกจากนี้ตนยังมีรายชื่อสวชุดปัจจุบันที่ไปทำสัญญาธุรกรรมกับภาครัฐมีผลประโยชน์ชัดเจนกว่าหลายสิบคนซึ่งตนจะตามจัดการต่อไป ส่วนปริญญาบัตรจำลองที่นายภัทรพงศ์นำมายื่นต่อเลขาธิการกกต.กลับไม่มีชื่อแพทย์หญิงเกศกมลอยู่บนปริญญาบัตรแต่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแทนโดยนายภัทรพงศ์บอกว่าตนนำมาเพื่อบอกว่าปริญญาบัตรจำลองใบนี้ที่แพทย์หญิงเกศกมลได้นำมาโชว์ว่าจบจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ส่วนร้อยเอกธรรมนัสเองก็ออกมายอมรับว่าจบจากที่นี่แต่อาจถูกหลอกหรือไม่ตนก็แค่ปริ้นออกมาจากสื่อออนไลน์ส่วนจะเป็นชื่อใครเขาคงยอมรับกันแล้วว่ามันไม่มีค่าอะไรแต่ตนมองว่ามันสวยดีไม่มีอะไร เรื่องสวหมอเกศผมจะตามให้ถึงที่สุดอีกทั้งยังมีเรื่องที่ผมเคยยื่นทวงถามกรณีการยุบพรรคภูมิใจไทย ครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนที่ผ่านมาผมบอกว่าผมจะไม่คุยแล้วแล้วคุณจะต้องชี้แจงต่อสังคมว่าการตรวจสอบอยู่ในขั้นตอนไหนแต่เรื่องก็ยังเงียบอีกตามเคยจึงอยากจะแจ้งข่าวดีให้กับนายแสวงบุญมีรวมถึงคณะกรรมการกกต.ทั้งคณะว่าตอนนี้ผมได้ร่างคำฟ้องไว้แล้วคิดว่าอีกสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะเสร็จไปเจอที่ศาลอาญาทุจริตก็แล้วกัน ในขณะเดียวกันนายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ยื่นถามความคืบหน้าต่อกกต.กรณีให้ตรวจสอบที่แพทย์หญิงเกศกมลใช้วุฒิการศึกษาปลอมสมัครสว นายสนธิยาระบุว่าเรื่องนี้มีคนร้องเรียนหลายคนส่วนตนที่มาวันนี้เพื่อถามกับกกต.ว่าเรื่องสอบสวนแพทย์หญิงเกศกมลไปถึงขั้นตอนไหนแล้วเพราะตนเองก็เป็นหนึ่งคนที่ยื่นตรวจสอบแพทย์หญิงเกศกมล ตนขอฝากไปถึงแพทย์หญิงเกศกมลว่าคุณรู้จักจริยธรรมคุณธรรมและความถูกต้องหรือไม่เพราะบุคคลที่จะเข้าไปนั่งในสมาชิกวุฒิสภานั้นต้องรู้จักความรับผิดชอบและจริยธรรมคุณธรรมส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นตนจะไม่ขอชี้ว่าผิดหรือถูกแต่เป็นสิ่งที่กังขาของประชาชนและเมื่อก่อนคุณก็ลงคำนำหน้าทั้งด็อกเตอร์ศาสตราจารย์บ้างแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแพทย์หญิงนั่นคือการยอมรับแล้ว วันนี้จึงมาเรียกร้องเพื่อให้กกต.วินิจฉัยเรื่องนี้สักทีเพราะเรื่องดังกล่าวไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนอะไรแต่เป็นเพียงการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งมีเขียนไว้อยู่ในใบสมัครชัดเจนตนติดตามเรื่องนี้เป็นครั้งที่ 4 และหลังจากนี้จะทำหนังสือติดตามทุกเดือน และหาก 2 เดือนนี้กกต.ไม่มีการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องของแพทย์หญิงเกศกมลตนอาจจะต้องยื่นกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อวินิจฉัยการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.ในกรณีต่อไป
ที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับยังไม่สั่งให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่กลับมาที่กรุงเทพมหานครก็ดึกนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่า ผมใส่ นะครับสรรพนามเกียรติคุณของ คุณหมอสวคนสวย เกียรติกมลจะนะครับถูกต้องครบถ้วนหรือไม่อย่างไร มาติดตามคดีของศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงเกียรติกมลเปลี่ยนสมัยหรือสว ผมมายื่นหนังสือต่อ กกต.เรื่องของขอให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามรวมถึงอาจจะกระทำผิดนะครับตามกฎหมายสว ในข้อที่ว่า เป็นการไปหลอกลวงไปจูงใจ ให้คนเขามาเลือกตัวเองหรือไม่อย่างไรมายื่นหนังสือไว้ตั้งแต่5 กรกฎาคมจะครบ3 เดือนแล้ว นะครับกกต.ว่าอย่างไรคุณแสวงบุญมีว่าอย่างไรผ่านไปแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวประชุมครั้งที่11 12ตัวคุณหมอเกศกมลเองเนี่ย นะครับ เป็นกรรมาธิการถึง2กรรมาธิการ แต่ว่าปรับตัว นะครับเปลี่ยนสมนามสกุลแก ตอนนี้ไม่ค่อยให้สื่อให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและทำตัวเจียมตัวแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปผมกับแกก็ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองแต่ก็มองว่า นะครับการที่แกมาสมัครสวมันน่าจะผิดต่อกฎหมายไม่น่าจะ ถูกต้องตามบทบัญญัติของกฎหมาย วันนี้นำของมาให้คุณแสวงบุญมีไว้ดูต่างหน้า ผมเสียเงินเสียเวลากับคุณแสวงบุญมีในฐานะที่เป็นคนบุรีรัมย์ด้วยกันถ้าไม่งั้นเนี่ยนะครับผมคงไม่ลงทุนอะไรขนาดนั้น นำของชำร่วยก็ดีนำของที่ระลึกมาฝากแกหลายครั้งวันนี้ก็ต้องมาเสียสตุ้งสตังค์ทำให้แกอีก เป็นนะครับปริญญาบัตรจำลองจากแคลิฟอร์เนีย อันนี้แหละนะครับที่หมอเกศเอาไปที่ออกไปโชว์ออกรายการนู้นรายการนี้ เสนอต่อสื่อมวลชนรวมถึงปรากฏในสว3ก็ตัวนี้แหละครับจำลองมาให้คุณแสวงบุญมี เพื่อจะได้ระลึกถึงว่า ไอ้ปริญญาใบนี้แหละที่เป็นข้อกังขาของคนทั่วทั้งประเทศว่ามันมีคุณสมบัติใช้ได้หรือไม่อย่างไร หน่วยงานราชการของไทยเขารับรองหรือไม่แต่ที่สำคัญเนี่ยนะสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้ค่าเนี่ยไอ้ใบเนี้ยแสวงบุญมีจะว่าอย่างไรเอาเก็บไว้นะครับเป็นที่ระลึกผมทำมาหลายบาท นะครับ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับกรณีของสวหมอเกศ ผมจะตามให้ถึงที่สุด นะครับรวมถึงวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งกับคุณแสวงบุญมี จำได้ไหมครับผมมาทวงถามกรณีของการยุบพรรคภูมิใจไทย ครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยประมาณเกือบ1 เดือนที่ผ่านมาผมบอกว่าผมจะไม่คุยแล้ว เพราะ ครั้งล่าสุดคือการเตือนครั้งสุดท้าย นะครับคุณจะต้องดำเนินการ มาชี้แจงต่อสังคมว่ามันอยู่ขั้นตอนไหนอย่างไร นะครับทีนี้ก็เงียบไปอีกตามเคย มาแจ้งข่าวดีให้กับคุณแสวงบุญมีและประธานกกต.รวมทั้งคณะให้ทราบว่าตอนนี้ผมได้ร่างฟ้องนะครับ ได้ร่างฟ้องก็ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับคิดว่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จไปเจอกันที่ศาลอาญาทุจริตก็แล้วกันไม่คุยนะครับคนอย่างผม พูดมากกว่าทำโทษที่ทำมากกว่าพูด นะครับบางพรรคบอกพูดแล้วทำแต่บางทีผมไม่พูดผมทำเลยก็มี นะครับนี่คือเรื่องที่จะต้องมาแจ้งให้ทราบรวมถึงทุกท่านครับ มันมีข้อมูลหลายๆอย่างเกี่ยวกับสวชุดนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งสวหมอเกศถูกไหมฮะ คนที่ได้คะแนนอันดับสอง คือใครครับ คนที่ได้คะแนนอันดับสองก็คือ อันดับสองอันดับสามอันดับสี่ก็เป็นเรื่องที่นะครับ คนดังกล่าวเนี่ยนะครับ ถูกศาลล้มละลาย สั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหมายความว่าขาข้างหนึ่ง เข้าไปเป็นบุคคลล้มละลาย ประเทศนี้มีอะไรดีๆทั้งนั้นเลยคนที่ได้คะแนนสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับรวมถึงตอนนี้ผมมีรายชื่อสวชุดปัจจุบันหลายคนครับ ทำอะไรรู้ไหม ไปทำสัญญาไปทำธุรกรรมภาครัฐผลประโยชน์ขัดกันที่มันชัดเจนอยู่หลายคนเป็น10 คนเดี๋ยวผมตามมาจัด นี่สวหมอเกศครับจะมาตามดูว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนอย่างไร นะครับหรือจะดึงเชงกัน จะช่วยกันยังไง นะครับเอาให้ถึงที่สุดไม่ปล่อยแน่นอนขอบคุณครับ
ตลอด3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการแจ้งความคืบหน้าอะไรมาบ้างจากทางกกต
ผมได้มาให้การในฐานะเป็นผู้ร้องนะครับแล้วก็ในชั้นของไต่สวนมาแล้ว2 ครั้งกรณีสวหมอเกศนะครับ ไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับอยู่ที่แสวงบุญมีจะทำวันไหนแค่นั้นนะผมมองอย่างนั้น
นอกจากการไต่สวนตัวของทนายอั๋น สนธิญาเองเนี่ยทราบความคืบหน้าไหมว่าทางกกตได้เชิญสวหมอเกศมาไหมหรือว่ามีการเชิญคนอื่นมา
เนี่ยประเด็นเนี่ยจะมาถามเนี่ยสวหมอเกศมาที่นี่แล้วหรือยังแต่ทราบแล้วนะครับว่ากรณีสวหมอเกศมีคนร้องหลายคนเขาตั้งเป็นคณะกรรมการในการทำงานแต่ประเด็นจะมาถามดูว่าสวหมอเกศมาเหยียบที่นี่หรือยังในฐานะเป็นคนถูกร้องเนี่ยนะถ้ายังเนี่ยนะครับผิดวิสัยแล้ว นะครับ
เอาเอกสารเอาหลักฐานอะไร
หมดแล้วจบแล้วสวมันเกียรติมันจบแล้วไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับสื่อมวลชนนำเสนอทุกคนนำเสนอรวมถึงตัวผมเนี่ยเอามาให้2 ครั้งหมดแล้วจบแล้วนะครับมีแค่ของที่ระลึกนี่แหละนะครับให้ดูต่างหน้าหน่อยว่าไอ้เคสเนี้ยตัวเนี้ยนะครับไอ้ปริญญาใบเนี้ยนะครับที่มันเขาว่ากันว่ามันไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเลยเนี่ยนะฮะ แต่มีราคาในทำนองว่าจะต้องไปซื้อมาแต่มีแล้วใช้อะไรไม่ได้นะครับเหมาะสมกับคุณแสวงบุญมีที่จะครอบครอง ซะหน่อยนะครับเอาจัดมาให้ซะหน่อย
ชื่อมันเป็นชื่ออีกคนอะพี่มันมีนัยยะอะไรไหม
ยังไงนะฮะ
ชื่อมันไม่ใช่ชื่อของสวหมอเกศชื่อในใบปริญญามันเป็นชื่อของอีกคนนึงมันมีนัยยะอะไร
อันนี้ไม่อันนี้คือจำลองนะครับจำลองนะครับจำลองมาให้เห็นว่าไอ้ใบนี้แหละถูกไหมฮะที่หมอเกศแกเอาไป อันนี้แหละนะครับใบนี้แหละที่ไปโชว์ช่อง3เลยอะไรออกรายการว่าแก จบมาจากสถาบันนี้ก็เลยจำลองมา
มันจะมีประเด็นที่มันอ่านว่าธรรมนัสของเขาเนี่ย
อะไรนะ
มันจะมีประเด็นที่มันอ่านว่าธรรมนัส
เราก็ช่วยเบอร์ให้ผมหน่อยสิไม่ได้มีอะไรนะครับคือใบนี้นะครับปริญญาใบนี้อยู่แค่หลายในสื่อโซเชียลถูกไหมเราก็รู้กันคุณธรรมนัสเองเขาก็รู้ว่าตัวเขาเองก็ยอมรับว่าจบมาจากตรงนี้แต่อาจจะถูกหลอกอะไรหรือเปล่าผมก็ไปปริ้นเอามาจาก ในโลกโซเชียล นะครับก็เป็นที่ระลึกส่วนจะไปชื่อใครอะไรยังไงมันก็คงยอมรับกันแล้วแหละว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรแต่ว่าผมคิดว่ามันสวยดี คุณแสวงบุญมีเนี่ยนะฮะเป็นคนบุรีรัมย์ก็เหมือนกับผมแกจบปริญญาน่าจะป.ตรีใบเดียวจากรามคำแหงก็เหมือนกับตัวผมก็อยากเอามาเป็นที่ระลึกว่าไอ้ปริญญาตัวเนี้ยนะครับอย่างน้อยที่สุด ก็ประกาศหน่อยว่าอย่าไปหลงไปเชื่อนะครับอย่าไปเสียเงินให้สถาบันนี้อีกเพราะมันไม่มีคุณค่านะครับ
แต่ไม่ได้จะโยงไปถึงเรื่อง